สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมก็จะเอาข่าวข่าวเรื่องราวมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็คือว่า ชาวสวนยางคนกรีดยาง และก็อีกหลายๆอย่างเกี่ยวกับกิจการการยางนั่นเองครับว่าทุกรายต้องขึ้นทะเบียนใหม่หมดทั้งหมดหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดต่างๆในเนื้อข่าวในต่อไปนี้เลยนะครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การยางแห่งประเทศไทยก็มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อรับประโยชน์ต่างๆตามนโยบายของรัฐบาลเช่นโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองเช่นการขอทุนปลูกแทนการกู้ยืมเงินอุดหนุนสวัสดิการกรณีเสียชีวิตการฝึกอบรมสัมมนาศึกษาดูงานนั่นเองเราก็มาดูว่าเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนของเจ้าของสวนยางผู้เช่าสวนยางผู้ทำสวนยางนั้นจะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คือแบบคำขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางก็คือแบบคบกหนึ่งนั่นเองครับสองก็คือบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนาและก็ลงลายมือชื่อรับรองสามก็คือทะเบียนบ้านพร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อรับรองสี่ก็คือเอกสารหลักฐานที่ดินพร้อมสำเนาและการลงลายมือชื่อรับรองนั่นเองสำหรับเอกสารเพิ่มเติมกรณีผู้เช่าสวนยางและผู้ทำสวนยางนั้นก็คือ มีที่ข้อห้านี้เลยก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของที่ดินผู้ให้เช่าและลงลายมือชื่อรับรองด้วยนั่นเอง ก็มาดูข้อที่หกก็คือสัญญาเช่าที่ดินเฉพาะกรณีผู้เช่าสวนยางหรือ เจ็ด หนังสือรับรองจากเจ้าหน้าที่ที่ดินแบบคบกสามเฉพาะกรณีทำสวนยางเท่านั้น แล้วก็มาดูทางด้านของคนกรีดยางกันบ้างนะครับว่าต้องใช้อะไรก็คือ หนึ่ง แบบคำขอขึ้นทะเบียนคนกรีดยางแบบคบกสอง สองก็คือบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อรับรองด้วย สามก็คือทะเบียนบ้านพร้อมสำเนาและลงลายมือชื่อรับรองด้วย สี่ก็คือหนังสือมอบอำนาจให้ดำเนินการแทนเจ้าของสวนก็คือว่าถ้าเจ้าของสวนมอบอำนาจมาเราก็สามารถที่จะทำแทนได้ด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการลงทะเบียนของชาวเกษตรกรชาวสวนยางนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรืออย่างไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือให้รีบไปติดต่อที่กยทสาขาที่ตั้งแปลงของท่านในเขตของท่านนั่นเองครับผม นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราเอามาฝากพี่น้องชาวสวนยางนะครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไปที่ผมเอาคลิปมาบอกกล่าวกันนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ